เอาละว้าว วิวกุลวุฒิของเรานะเข้า8คนสุดท้ายได้สำเร็จในรายการ ที่ 3 ของปีนี้ก็คือรายการ Indonesia Master นะครับ 2024 นะ ถึงแม้จะเป็นรายการ 500 แต่ก็ ถือว่าโอเค โอเค ข้อที่ 1 คือเราสามารถเอาชนะ คนเก่ง 1 คนได้ โจเทียนเฉินยังไง ถึงแม้แบบจะอายุเยอะหรือว่าแบบ ช่วงนี้ฝีมือระดับโจเทียนเฉินก็ยังเป็นยอดฝีมืออยู่ แล้วก็เอาชนะไปได้ 2-0 ด้วย แล้วทำให้สถิติการเจอกัน 4 แมตช์ล่าสุด แล้วก็กลายเป็นว่าเราชนะเขา 2-2 ก็คือแบบเท่ากันแล้ว หลังจากที่เมื่อก่อนเรา เพิ่งเปิดล็อกในการชนะเขาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือสามารถเอาชนะเขาได้อีกแมตช์หนึ่งได้แล้ว แล้วนอกเหนือจาก ชัยชนะที่ได้มาเนาะ สิ่งที่สัมผัสได้คือวิวพยายาม มีเกมบุกที่ รุนแรงแล้วก็พยายามบุกมากขึ้น อันนี้ดู คือไม่ได้กล้าออกตัวว่าเป็นกูรู badminton นะ คือไปตีก็อาจจะตีไม่โดนลูกแบดด้วยซ้ำ แต่ว่าแบบ ในมุมมองของคนดูนะ มีความรู้สึกว่าเกมบุกของวิวดู มั่นใจขึ้น แล้วก็กล้าที่จะบุกมากขึ้น ไม่ได้ยกลูกให้เขา เป็นฝ่ายตีอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบการเล่นสไตล์นี้ของวิว มันดูครบเครื่อง มันดู น่าสนใจ มือ แต่ถึงแม้ว่าบางจุดก็อาจจะแบบมีการตีออกบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ มันก็แบบแต่เปอร์เซ็นต์การรุกก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้เยอะ ก็ ดูแล้ว มันดูมีความหวังในการชมแล้วก็แบบดูเชียร์ดูครบเครื่องในการเล่นมันดูสนุกอะครับ ก็คือแบบธรรมดาแหละเนาะคนเราเวลาที่ดูแบดเขาก็อยากดูแบบเกมรุกที่รุนแรงอะไรเงี้ย แต่ว่าคือวิวอะเป็นสายรับอยู่แล้วเหมือนว่าเกมรับโดดเด่นอยู่แล้วแบบแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนแมตช์นี้ทัวร์นาเมนต์เนี้ยเพิ่มการรุกมากขึ้นแล้วไม่เปิดโอกาสให้กับโจเทียนเฉินได้รุกอย่างสะดวกสบายเหมือนกับ ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เวลาเราได้เป็นมือหนึ่งของโลกเนาะไม่ใช่ในมือหนึ่ง ก็ดูมีความหวังมากขึ้นไม่ใช่มือหนึ่งของโลกพูดผิดนะหมายถึงว่าเป็นแชมป์โลกก็เป็นธรรมดาที่เราจะต้องโดนสเกล โดนจับผิดเพราะว่าเราเป็น นักเล่นระดับท็อปเนาะ ก็เหมือนกับที่เราเวลาไปแข่งขันเราก็ต้องสเกลคนเก่งๆเขาก็สเกลเราเหมือนกันในฐานะแชมป์โลกคนปัจจุบัน ก็เราดูกันไป ก็รายการนี้ก็อยากให้วิว ได้เข้าชิงเป็นอย่างต่ำหรือเอาง่ายๆเอาแชมป์มาเลยดีกว่า เพราะว่า คือข้อที่ 1มันมีผลกับ2อย่างคือถ้าวิวชนะรายการเนี้ยอันดับโลกวิวจะกลับไปอยู่ใน8คนสุดท้ายก็จะเป็นมือวาง ในการที่จะเล่นในรายการต่อไป ซึ่งเป็น ยุโรปทัวร์ที่ยุโรปอ่ะวิวก็จะหลุดเป็นมือวางอีกครั้งหนึ่งจะกลับมาเป็นมือวางอีกครั้งหนึ่ง มันก็มีผลให้แบบรอบแรกๆเราจะเล่นได้ง่ายขึ้น กับอันที่สองก็ แน่นอนมีผลกับ โอลิมปิกเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บคะแนนสะสมโอลิมปิกจนถึงวันที่ 28 เดือน April เดือนเมษาจะถือว่าสิ้นสุดปั๊บปุ๊บแล้วก็จัดอันดับคือโอลิมปิกได้ไปอยู่ละแต่ว่าได้ไปในเวอร์ชันไหนได้ไปในเวอร์ชันที่แบบเป็น top 8 top 4อย่างเงี้ย มันก็ดูน่าลุ้นแล้วก็ดูมีโอกาสที่จะเข้ารอบลึกๆได้มากกว่าเนาะก็เป็นกำลังใจให้วิวชอบฟอร์มการเล่นวันนี้มาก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 เลยวันนี้เล่นได้ดีจริงๆชอบครบเครื่องโจเทียนเฉินแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้รุกเรา แบบคือโจเทียนเฉินดูอึดอัดอะดูเล่นไม่ออกเลยก็ โอเคครับก็ยินดีกับวิวที่ชนะ สู้ต่อไป